โอ้ยที่ดินติดแม่น้ำนี่ข้างหลังผมนี่แม่น้ำป่าสักที่ผมมายืนอยู่นี่คือที่งอกนะนี่100 กว่าตารางวาขายอย่างถูกเลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เองห่างจากเขื่อนป่าสักเนี่ยถ้าเกิดขับ เรียกว่าพายเรือไปแล้วกันประมาณไม่ถึง2กิโลแต่ถ้าไปบนถนนประมาณ5กิโลไปคุยกับพี่สาวพี่ชายใจดีว่าเราอยู่ที่ไหนกันว่าแล้วมันสวยไหมแต่ผมมองว่าขนาดที่งอกนะที่งอกคือที่ส่วนเกินของที่เรามายืนเนี่ยยังสวยขนาดนี้ไปเลยกลับกล้องก่อนนะ นี่คุ้งน้ำทั้งนั้นหมดเลยไม่รู้ว่าแต่ละบ้านเรียกอะไรนะครับบ้านผมเรียกคุ้งน้ำ เนี่ยเขื่อนป่าสักอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับนี่เห็นน้ำอยู่เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาพาไปชมแน่ตรงข้ามที่เรามีเขามาสร้างบ้านไว้ด้วยนะครับที่สวยเลยนะครับไปคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างโอ้ดินดีนะดินค่อนข้างจะดีเลยนะครับค่อนข้างจะร่วนซุยเลยไปถามกันว่าเป็นไงกันบ้างครับพี่ครับสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ แนะนำตัวทั้งสองท่านนิดนึงครับพี่
ครับผมครับผมชุงครับ
สะกดยังไงฮะ
ชอช้างสรุงองูครับ
สวัสดีครับพี่ชุงครับพี่
ครับผม ครับ
อิ๋วค่ะ
สวัสดีครับพี่ชุงพี่อิ๋วอ้าว
ครับ
นี่เดี๋ยวผมถามก่อนที่ผมจะถามว่าอยู่ที่ไหนนะการันตีนะว่าที่เราติดแม่น้ำ
การันตีครับติดแม่น้ำป่าสักครับ
ติดแม่น้ำเลยค่ะ
แม่น้ำป่าสัก
ครับ
แล้วข้อสำคัญคือมันออกมาจากต้นเขื่อนเขาเรียกว่าท้ายเขื่อนหรือต้นเขื่อนไม่แน่ใจ
เป็นท้ายเขื่อนครับเวลาที่ทางเขื่อนปล่อยน้ำมาเนี่ยก็จะผ่านพื้นที่ตรงนี้เลยครับ
แล้วน้ำเนี่ยมันไปไหนครับแม่น้ำอันนี้
ก็จะไปทาง ลพบุรีลงไปในส่วนของอยุธยาที่จะเข้ากรุงเทพ
เขื่อนพระราม6
ครับผมครับ
อำเภอท่าเรืออยุธยาก็ไหลไปเรื่อยอะเนาะพูดง่ายๆนะครับ
ครับครับอันนี้ก็จะเป็นต้นทางต้นน้ำครับ
เมื่อกี้ผมบินโดรนนี่เดี๋ยวใครจะดูตอนบินโดรนให้ดูท้ายคลิปนะครับนี่ของเรานี่เลยไอ้แท่งขาวๆไปนิดนึงคือเขื่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเราพายเรือไปทางล่องน้ำเนี่ยผมจับพิกัดประมาณ2กิโล
ค่ะ
แต่ถ้าเราขับรถไปบนถนน ประมาณสัก5กิโล
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปถึงเขื่อนป่าสัก
ค่ะ
ครับผม
ผมถามนิดนึงที่เราตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พื้นที่เท่าไหร่
พื้นที่ทั้งหมดประมาณเกือบ4ไร่กว่าครับรวมในส่วนตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่งอกอีกนะฮะจากพื้นที่ของเรา
แต่เราทำแบ่งเป็นหลายแปลง
ครับผม
แปลงเล็กสุดตรงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยฮะพื้นที่
ตรงนี้170ตารางวาครับ
คือง่ายๆเลยเรามีหลายแปลงแล้วเดี๋ยวผมถามนะว่าทำไมถึงขายอะไรยังไงอยู่ที่ไหน ถามก่อนตรงนี้170ตารางวา
ครับผม
ขายเท่าไหร่ครับ
ราคาตอนนี้ที่เรามองก็อยู่ที่1,190,000ครับ
ติดแม่น้ำไม่ขายแค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับผม
170ตารางวาขายอยู่ 1,190,000
ครับ 190,000ครับ
กดเครื่องเลขแล้วตกตารางวาแล้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ6,000เศษๆนิดหน่อยครับ
เป็นคุดแดงด้วย
ครับผม
แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวขอถามก่อนที่จะถามว่าพื้นที่อะไรยังไงขอแวะนิดนึงว่าแล้วตรงนี้เราอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรกัน
เราอยู่ตำบลคำพานนะครับอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับอันนี้อยู่เขตพื้นที่สระบุรี
อ๋อคำพานนะครับวังม่วงสระบุรีเอ๊ะมันก็ห่างจากกรุงเทพแค่100 กว่ากิโลเองสิครับ
ใช่ครับขับรถจากกรุงเทพมาไม่นานครับ
ร้อยสักเท่าไหร่100 สัก160 170
ประมาณ160 170กิโลครับ
แล้วตรงนี้มันไปปากช่อง สัก30 กิโลได้มั้งครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับจากวังม่วงไปเราไปปากช่องไปทางมวกเหล็กนะครับ
มันไปได้หมดเลย
มันมีทางไปได้หมดเลยครับเป็นเส้นทางที่
โอ้โห
ตัดผ่านหลายจังหวัด
ครับผมที่ผมร้องโอ้โหนี่คือแถวนี้มันแหล่งท่องเที่ยวอะ
ได้เลยครับ ใช่ครับ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ครับ
อะไรอะโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่แถวนี้ทั้งหมดเลยใครจะไปเจ็ดสาวน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาจากแถวนี้ก็ต้องผ่านแถวนี้อยู่ดี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ผมถามเพื่อเจาะประเด็นนิดนึงเดี๋ยวเราเดินกันไปคุยกันไปดีกว่าครับ
ได้ครับ
พื้นที่ตรงนี้170ตารางวาเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนขอชี้นิดนึงครับ
ครับผม 170ตารางวาจะอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นไปตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดู
ใกล้ๆกับพื้นที่เกาะต้น มะขาม นะครับ
ตอนนี้เราขาย
จะติดกัน
เรามีขายอยู่2แปลง
ครับผม
แปลงแรกคือ170ตารางวา
ครับ
ขายอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วใครอยากได้แปลงใหญ่นู่นอยู่ต้นมะขามใช่ไหมครับ
ครับริมต้นมะขามยาวถึงหน้าถนนเลยครับติดกับถนนลาดยาง
เดี๋ยวจะต้องพาไปดูเพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่เชื่อกันนะครับไอ้170ตารางวาไอ้1,190,000เนี่ยถมแล้วด้วยใช่ไหม
ถมหมดแล้วครับ
ถมสักกี่เมตรครับ
จากเดิมเนี่ยที่เราถมมาเนี่ยสูงจากพื้นที่เดิมเนี่ยเกือบ3 เมตร
โอ้โห
นะครับ
เกือบ3 เมตรนี่ก็คือมิดหัวเลยใช่ไหมฮะมิดหัวเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงที่กระถมแล้วไฟฟ้ามีแน่นอน
ไฟฟ้ามีค่ะอยู่หน้าแปลง
อยู่ข้างหน้า
ครับ
ประปามี
มีค่ะ
มีครับพร้อมครับ
แล้วที่สำคัญคือมันห่างจากวัดคำพานโรงเรียนวัดคำพานเนี่ยสัก300 เมตรได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ใครอยากรู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนให้จับพิกัดโรงเรียน
วัดคำพานได้เลยครับ
วัดคำพานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีเส้นเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ออกไปหน้าปากซอยเนี่ยประมาณสัก
300 เมตร
300 เมตรถึง
ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงว่าพี่ซื้อตรงนี้ไว้กี่ปีแล้วเนี่ย
อืม
ก็
น่าจะประมาณ4-5 ปีเนาะ
4-5 ปี
ครับ ครับ
ค่ะ
4-5 ปีเนี่ยถามเลยเอาถามแบบปัจจุบันทันด่วนที่เราเห็นกันเนี่ยน้ำท่วมแค่ไหนมิดหัวแล้วไหมตรงนี้ฮะ
โอ้ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
ท่วมตรงไหนครับ อย่าเรียกว่าน้ำท่วมเรียกว่าน้ำเต็มตลิ่งอ่ะ
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนชี้ผมดูนิดนึงฮะ
อ่าครับผม
ตรงเนี้ยค่ะ
พี่เดินไปนิดนึงครับพี่เดินไปนิดนึง
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าใครซื้อไอ้170ตารางวานี้ได้ตรงนี้เป็นที่งอกด้วยแต่ไม่ใช่ที่เรานะแต่หมายความว่ามาปูเสื่อมาปลูกต้นไม้อะไรได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่า
สามารถทำประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยครับ
ครับเดี๋ยวผมไม่ให้ชี้ว่าขอบเขตอยู่ตรงไหนแต่ตรงนี้ต้องการก่อนว่าน้ำมันขึ้นถึงตรงไหน
ตรงนี้
เมื่อปีที่แล้วนะคะที่ท่วมหนักๆเลย เขาเรียกว่าปล่อยน้ำปล่อยน้ำ
64 64
อ่าค่ะก็คือแค่ตรงเนี้ยค่ะ
ตรงข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ ตรงที่เรายืนนี่พี่มาถมหรือเปล่า
ถมค่ะ
ตรงที่เรายืนนี่ถมไปแล้วด้วย
ถึงเป็นที่งอกก็ถมค่ะ
โอ้โหได้ใจเลยครับถึงเป็นที่งอกก็ถม
ใช่
ถ้าม
ครับ
ค่ะ
ันจะได้พื้นที่เพิ่มเพราะแต่ก่อน
ค่ะเพิ่มเป็นสองขยักเลย
มัน slope ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
slope เพราะน้ำมาอยู่ตรงนู้นนี่น้ำในช่วงพฤศจิกายนอยู่ตรงนู้นนะครับแม่น้ำนี่ถือว่ากว้างนะแต่ผมอยากว่าให้ดูภาพบินโดรนเอาละกันนะครับมองอย่างนี้อาจจะไม่เห็นป่านี้เรายังเคลียร์ไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราเคลียร์เสร็จนี่จะเห็นโล่งนี่นู่นมองไปไกลๆนู่นครับเห็นคุ้งน้ำไหลมานู่นเลย
ค่ะ
แสดงว่าน้ำอยู่แค่ step ล่าง
ใช่
เราทำเป็น step หรือเป็นขั้นบันไดทั้งหมดกี่ขั้น
สามขั้นค่ะ
ที่เรายืนอยู่นี้เรียกว่าขั้นที่เท่าไหร่
อันนี้ก็คือที่ดินใช่ไหมคะแล้วขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง
ที่เรายืนอยู่เรียกว่าขั้นที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยคือขั้นที่สองใช่ไหมครับลงไปนี่เป็นขั้นที่3อีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เรายังไม่ได้เกลี่ยป่ายังไม่ได้ clearing
ใช่ ค่ะ ข้างหลังนี่ มีปลาเยอะนะคะ
ปลาอะไรครับ
กุ้ง ตอนนั้นที่คนงานเขามาทำบ้านนะคะ
ปลาธรรมชาติใช่ไหม
ปลาธรรมชาติที่มาจากเขื่อนแล้วก็มีกุ้งด้วย
อ๋อคนส่วนใหญ่ก็ทำประมงน้ำจืดกันแถวนี้
ค่ะ
ล่องเรือกันจับปูจับปลากัน
ครับ
ค่ะ
ใครมาตรงนี้น้องมาซื้อตรงนี้170ตารางวาเนี่ยสามารถนะครับมาเขาเรียกว่ากลางคืนมานอนกลางเต็นท์ได้เอาศาลามาตั้งได้เขาไม่ว่านะครับแล้วก็
ค่ะ
จับกุ้งหอยปูปลาตามอัธยาศัยเลย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ไอ้ที่งอกเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนผมถามนิดนึง
เริ่มจาก
เราเข้าที่เราดีกว่าไป
ครับผมครับ
พี่เดินพาชมกันเลยครับ ใช่รั้วไหมครับเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ที่จริงๆเราคือที่เป็นรั้ว
ครับ
ใช่ค่ะสุดตรงรั้วค่ะ
เนี่ยฮะตรงรั้วเนี่ยนะคือหมายความว่าจากรั้วลงมาเนี่ยเรียกว่าที่งอกไอ้ต้นกล้ามปูจามจุรีฉำฉาเลยเขาเรียกกันเนี่ยนี่คือที่งอกทั้งหมดนะครับเนี่ยทำอะไรได้อีกเยอะเลย ขอดูพื้นที่170ตารางวาหน่อยครับพี่
ครับผมเชิญทางนี้ครับ
พี่พาไปเลยครับ
ทางนี้ครับ
โอ้ถือว่าที่สวยนะพี่นะ
อันนี้ขึ้นมาจากบนพื้นที่ของเราแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
นี่คือที่เราละ
ครับผมก็จะเป็นโซนนี้ครับ
ในตรงที่พี่ยืนอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่ครับตรงนี้ครับ
170ตารางวาก็
170ตารางวา
ถือว่าปลูกบ้านได้สบายสบายเลย
ครับ
เดี๋ยวเวลาใครมาชมมาหาพี่เนี่ยผมให้พี่มาชี้จุดเอาว่าสี่เหลี่ยมมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ทีนี้พี่ฮะถามก่อนเดี๋ยวไปตรงต้นไม้กันดีกว่าเนี่ยนะไอ้170อยู่ตรงนี้นะพี่นะ
ครับผม ครับ
เนี่ยเวิ้งตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
มาวัดกันมายืนกันมาดูกันนี่นะนี่ผมถ่ายทำตอนบ่ายนะแดดอาจจะค่อนข้างสวยใช้คำว่าสวยแล้วกันนะครับ ไอ้ตรงไหนที่พี่บอกว่ามีอีกแปลงนึงอยู่ตรงไหนครับ
ครับแปลงหลังจากที่ลดตรงนี้ไปนะครับ
กี่ไร่พี่
ทั้งหมด2ไร่97ตารางวาครับ
ไอ้2ไร่นี่ที่มันติดถนนลาดยางด้วยแล้วก็ติดแม่น้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยมันไม่ได้มีง่ายๆนะทั้งติดถนนแล้วก็ติดแม่น้ำด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เริ่มจากตรงไหนครับพี่
เริ่มจากตรงรั้วนู่นเลยครับ
ตรงรั้วนั่งข้างหน้า
รั้วนั้นข้างหน้าจะเป็นถนนดำ
เสาไฟคือลาดยางหรือถนนดำนะครับแล้วก็ขับเข้ามาเลย
ครับ ครับก็ตรงเข้ามาเลยครับยาวจน
นะครับ เนี่ยนะหมดนี่เลยป่ะฮะ
ใช่ครับ จนถึง ต้นมะขามนี่เลยครับและสุดริมทางนู้นครับ
อ๋อ
และข้างหลังก็เป็นที่งอกเหมือนกัน
สอง ไปเราไปดูใต้ต้นไม้กันดีกว่าครับพี่
ครับ
ที่งอกก็เหมือนกันเลยไอ้ 2ไร่เท่าไหร่นะพี่นะ
ใช่ครับ 2ไร่97ตารางวาครับ
ขายเท่าไหร่
อยู่ที่5.5 ล้านครับ
ตารางวาเราเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ6,000นิดๆครับ
พอๆกัน
พอๆกันครับ
เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับต้นมะขามนี่อยู่ในที่แปลง2ไร่นี้ไหมฮะ
อยู่ถัดไปครับ
อยู่ถัดไป
ครับผม
แสดงว่าเดี๋ยวนะผมงงนิดนึง
เดี๋ยวนะฮะอ๋ออยู่ครับขอโทษทีครับ
มะขามเนี่ยนะฮะอยู่ในที่เราด้วย
อยู่ในที่เราด้วยครับใช่ครับโทษทีครับ
เพราะถนนทางเข้ามาอยู่ตรงนู้น
ครับผมครับ
นะครับ เดี๋ยวผมขอยืนนิดนึงโอ้โหก็ที่ถือว่ากว้างนะครับพอมองด้วยสายตาเนี่ยประมาณ60กว่าเมตรได้ไหม ที่ติดแม่น้ำ
อ่า
เดี๋ยว น่าจะได้นะฮะ
ได้ค่ะได้
ที่เราปรับเกรดไว้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไอ้แปลง5ไร่นี่เราถมแล้วด้วยหรือไอ้ขอโทษนะไอ้แปลง2ไร่นี่เราถมด้วยหรือเปล่า
ถมหมดแล้วค่ะ
3 เมตรโดยเฉลี่ย
ใช่ค่ะ
หมดเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ถมด้านหลังด้วยค่ะ
step ของที่งอก
เหมือนกันค่ะ
ครับ
โอ้แล้วใครก็มาสร้างบ้านอยู่นั่นแหละครับ สวยเหมือนกันนะฮะน่า อันนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นทรง modern นะค่อน
ค่ะ
ครับผม
ข้างจะสวยเลยอ่ะเขาก็ทำ step ขั้นบันไดเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ผมถามนิดนึงฮะ ซื้อทำไมถามก่อนเลยไม่ได้ถามว่าถามขายทำไมซื้อทำไมตรงนี้ฮะ
ครับผม ที่แรกเราซื้อมาตรงนี้เราก็ตั้งใจจะทำเป็นโครงการบ้าน นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นโครงการบ้านด้วย
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอโทษนะฮะพี่เป็นคนจังหวัดอะไรกันครับ
ครับเป็นคนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพ
ครับ
แล้วมาชอบแปลงนี้
ครับ
แล้วซื้อไว้กะว่าทำเป็นบ้าน
ครับ
พร้อมที่ดินขาย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตรงนี้จะทำเป็นบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ตรงนี้เหรอครับใช่ครับ
ทำเป็นบ้านนะฮะทีเนี้ย
ครับ
ผมถามนิดนึงว่าที่สวยๆอย่างเงี้ย อันนั้นเนี่ยอยู่ในโครงการเราด้วยหรือเปล่าครับ
อยู่ในโครงการด้วยครับ
แต่อันนั้นเป็นเรื่องของขายบ้าน
ครับ
ไม่เกี่ยวกันอันนี้เรามาพูดถึงขายที่ดินเปล่า
ค่ะ
มันถ้าใครอยากได้บ้านก็มีอย่างไอ้หลังมองไปไกลๆนิดนึงหลังที่ติดถนนนะพี่ขายเท่าไหร่
ครับผม หลังนี้2.9 ล้านครับ
2.9 ล้าน
ครับ
ค่ะ
นะครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนด้วยใช่ไหมฮะ
พร้อมโอนค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวใครจะชมแปลงบ้านหลังนั้นค่อยไปชมอีกคลิปหนึ่งอันนี้เป็นที่ดินเปล่าก่อนทีนี้ผมถามนิดนึงว่าถ้าคนเขาสนใจเนี่ยที่วังม่วงเนี่ยสระบุรีเนี่ยในพื้นที่สวยๆขนาดมีทั้งแปลงใหญ่ก็คือแปลงนี้แปลงเล็กก็คือแปลงนู้นติดต่อพี่เบอร์อะไรกันครับ
ครับผม ครับ อ่า
063ค่ะ
ครับ
ครับ
516
ครับ
4980ค่ะ
เป็นเบอร์ใครครับ
เบอร์พี่เองค่ะค่ะชื่อพี่อิ๋วค่ะ
พี่อิ๋วขออีกรอบนึงครับ
063
ครับ
516
ครับ
4980ค่ะ
โอเคใครสนใจโทรหาโดยตรงก็ได้เลยก็มาคุยกันบ้างต่อรองได้บ้างไหมครับเนี่ยฮะ
ได้ค่ะ
ให้มาดูหน้าที่
ให้มาดูก่อน
ครับ
แล้วนัดดูได้ทุกวันไหม
ค่ะ
หรือต้องล่วงหน้าหรือวันไหนได้บ้าง
ขอ ขอล่วงหน้าถ้าอยากเจอเจ้าของจริงก็ขอนัดล่วงหน้าค่ะพี่ยินดีจะขับรถมาค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดวันธรรมดาพี่อาจจะต้องฝากคนนู้นคนนี้แต่ถ้าวันหยุดเนี่ย
ค่ะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้พี่มาได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์พูดง่ายเลยมีโอกาสเจอเจ้าของตัวเป็นๆแล้วก็ต่อรองราคาจบกันได้เลย
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้คือไปโอนที่ไหนฮะเนี่ยวังม่วงหรือเปล่า
แก่งคอยค่ะ
อ๋อไปขึ้นอยู่กับแก่งคอย
ใช่ค่ะ
สำนักงานที่ดินตรงนี้ขึ้นอยู่แก่งคอย
ใช่ค่ะ
พี่พาไปดูข้างหน้านิดนึงครับ
ครับผมเชิญครับ
ผมสนใจไอ้แปลง2ไร่เนี่ยกว่าๆเนี่ย 5.5
ค่ะ
ครับ
ล้านใช่ไหมครับ
5 ล้าน 5ค่ะ
5.5 ล้าน
อันนี้อยู่ในเขตเทศบาลนะคะ
อ๋อนี่อยู่ในเขตเทศบาลด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เขตเทศบาลเทศบาลอะไรครับเนี่ยครับ
เทศบาลคำพานค่ะ
โอ้โหถือว่าได้เปรียบนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประปาที่เป็นประปาอะไรฮะ
ประปา
ส่วนภูมิภาคครับ
ภูมิภาคด้วยเหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
ภูมิภาคนี่คืออยู่ดีๆบินนี่ไปเก็บถึงบ้านได้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นั่นสบายใจได้ประปาภูมิภาคไฟฟ้าก็ภูมิภาค
ใช่
นี่นะครับผมพยายามหมุนตัวนะครับให้ดูให้รอบๆเลยนะครับ นี่ 170อยู่ตรงนู้นนะแต่ผมอยากให้มาดูด้วยตัวเองนะครับไปพี่พาไปดูตรงถนนนิดนึงครับ
อ่ะลองเดินทางไปเลย
ได้ค่ะ
ผมจะได้ เชื่อ <laughs> แล้วท่านผู้ชมจะได้เชื่อว่าที่มันติดถนนจริงๆนะครับ
ครับผม
ผมเมื่อกี่ปีแล้วครับเนี่ยครับ
ผมมาประมาณ3-4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีโอ้ก็ถือว่า
แน่นค่ะ
ดินแน่นแล้ว
ค่ะ
ไม่มีนะพี่นะที่ปีไหนก่อนหน้านี้น้ำจะขึ้นมาตรงนี้ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
เช็คชาวบ้านได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อยากรู้ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ไปเราไปดูตรงถนนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
โอ้ บ้านหลังนั้นกี่ตารางวาครับนะฮะ
เนื้อที่ ตัวบ้าน100 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย128ตารางเมตร
ลองดูครับเผื่อเป็นใครไทยเป็นทางเลือกใครเขาจะมาชมบ้านก็เผื่อเป็นทางเลือกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใครจะซื้อที่เปล่าจะสร้างบ้านเองก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ที่ผมบอกว่ามันหายากนะที่ดินเนี่ยที่ติดถนนลาดยางติดถนนดำแล้วก็ติดแม่น้ำด้วยอ่ะไม่ค่อยมี
ค่ะ
ครับผม
แปลง2 ไร่กว่านี้น่าแคบใช่ไหมครับ
หน้าประมาณ20 กว่าเมตรค่ะ
คือเป็นรั้วขาวว่าพูดง่ายๆ
ครับผม
แต่ปลายเนี่ยจะบาน
ครับ
นะครับ
ใช่ค่ะด้านหลังติดน้ำจะ
ปลายจะบานออกไปนะครับ บางคนก็เรียกว่าถุงเงินถุงทองก็แล้วแต่นะ ต้นมะขามนี่อยู่แน่นอนนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่มะขามนี่อยู่ในที่เรานะครับจากมะขามก่อนมะขามอีกไปถึงปลายที่ตรงนู้นเลย
ค่ะ
ไปพี่ครับรบกวนไปดูถนนดำกันนิดนึงนะครับ
ครับผม
จะได้เห็นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แถวนี้ชุมชนเยอะไหมครับ
เป็นชุมชนค่ะ
คนแถวนี้เป็นนิสัยเป็นไงบ้าง <laughs> ใช้ได้ไหมฮะ
ก็ อย่างที่เห็นค่ะเงียบๆไม่ค่อยมีสงบ
สงบ สงบแล้วก็แต่ไม่เปี่ยวนะ
ไม่เปลี่ยวค่ะเพราะว่า
ครับไม่เปลี่ยวครับ
ระยะทางมีบ้านตลอด
เอ๊ะ อย่างนี้ไปตัวอำเภอวังม่วงกี่กิโลนะครับ
ประมาณ5 กิโลค่ะ
แสดงว่าวังม่วงนี่มีทั้งตลาดโรงพยาบาล
ค่ะ
สถานีตำรวจศูนย์ราชการ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์อาหารการกินทั้งนั้นเลย
มีหมดเลยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ไกลมาก
ครับมีครบทุกอย่าง
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คนมาอยู่ก็ส่วนใหญ่เขาจะดูเรื่องความสะดวกกันนะครับพี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปดูถนนลาดยางกัน
ค่ะ
อ๋อ
ก็ถนนนี่
ไปดูฮะถนนนี่อย่างที่บอกถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ยไปที่ วัดคำพานโรงเรียนวัดคำพานประมาณ300 เมตรแต่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เลี้ยวขวานี่ไปตลาดวังม่วงได้
ค่ะ
เนี่ยครับ ถนนมันจะไม่มีไม่ดีอยู่หน่อยหนึ่งตรงนี้นี่
ตรงนี้เขา อ่า
มีโครงการ
เห็น มันไปเช็คกับเทศบาลแล้วค่ะเขาบอกว่าจะทำประมาณปีหน้าค่ะงบมาแล้ว
โครงการ ปรับปรุงถนนใหม่
ครับผม
ใช่ค่ะ
เนี่ย
จะปรับปรุงถนนใหม่
เป็นถนนเข้ามานะครับเพื่อนบ้านก็เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เนี่ยเห็นไหมใครมาถึงปุ๊บตรงเข้าไปนะครับขวามือเป็นแปลง2
ค่ะ
ไร่กว่าๆซ้ายมือ170
ค่ะ
ตารางวาเข้าไปก็ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แถวนี้มีโรงงานน้ำตาล
ค่ะ
ครับ
มีกลิ่นไหมถามก่อน
กลิ่น
ไม่มีกลิ่นนะฮะ
ค่ะ
กลิ่นไม่มี
ครับผม
คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้น้ำอยู่ริมแม่น้ำนะครับเป็นเรื่องปกติทีนี้ทำไมถึงพูดเพราะว่าบางคนเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ขับรถมาปุ๊บนะครับ
ครับ
ก็จะมองว่าเอ๊ะแถวนี้มีโรงงานก็จะกลัวเพราะเราอธิบายไว้ก่อนนะไม่มีปัญหาให้ไม่ใช่ข้อมูลเอา
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายที่ทั้งสองมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดไหมกับแปลงทั้งสองแปลงที่เราไปดูกันเมื่อกี้ครับ
ครับ
ก็ ถ้าในตัวพี่นะคะก็ เออ
สนใจมาชม
ครับ
สนใจมาชมค่ะ
<laughs> อาจจะประมาทกล้องนิดนึงสนใจ
ครับ
ค่ะ
ให้มาชมนัดล่วงหน้าได้ขอเบอร์พี่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ 063ค่ะ 516 4980ค่ะ
ครับ แปลงดีๆแปลงที่สวยอย่างที่ผมบอกอะฮะว่าแปลง2ไร่เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบคือติดถนนเอ๊ะจริงๆเรียกว่าติดถนน2ด้านเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ด้านแรกคือด้านถนนลาดยางสาธารณะ
ใช่ค่ะ
ด้านที่2คือโครงการถนนในโครงการ
ค่ะ
ครับ
ในโฉนดเป็นสาธารณะไหมครับ
เป็นแบ่งเป็นสาธารณะแล้วค่ะ
ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซื้ออันนี้แล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องรออะไรเลย
ค่ะ
ครับ
ใครมาดูปุ๊บสนใจถูกใจให้คุยกันหน้าที่เลยว่าวางมัดจำอะไรยังไงให้มาคุยได้เลย
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับก็ขอให้ขายได้ไวๆแล้วก็ไปมีคนซื้อไปสานฝันต่อได้เลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากคร
ได้ครับขอบั
ค่ะ
บ
คุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ